สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ สืบเนื่องมาจากคลิปไอคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงวิธีการลงตัวของ Sukuna Showdown หรือว่าด่านของโกโจเนาะก็มีคนมาคอมเมนต์ อ่าน่าจะหลายคนอยู่มั้งที่บอกว่าเออพี่ใช้ทีมโกโจดีกว่านะจบไวกว่าสามนาทีกว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าในคลิปนั้นนะผมยังไม่ได้ทำโกโจ แอล อาร์ บวกบวกครับผม ก็คือผมลงนี่เสร็จปุ๊บผมมาลงนี่ต่อเลยมันเลยทำให้ผมไม่มีโกโจ แอล อาร์ บวกบวกเนาะแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากใช้โกโจด้วยในตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้โอเคอะผมทำโกโจ แอล อาร์ บวกบวกแล้วแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะจะจะได้เป็นแนวทางสำหรับคนที่มีโกโจก่อนแล้วโดยแบบมีโกโจร่างเนี้ยแล้วก็มาลงมาลงด่านนี้ ถ้าเกิดเดี๋ยวใครไปดูคลิปนะของผมแล้วเดี๋ยวมันจบหกนาทีกว่ามันจะนานเกินไปเนาะวันนี้ผมก็เลยจะมาโอเคทำคลิปลงด่านนี้อีกหนึ่งรอบโดยใช้ทีมโกโจนะผมแล้วบอกเลยว่ามันก็จบไวจริงๆอย่างที่เขามาคอมเมนต์กันนั่นแหละ แล้วจบไวแบบไวมากๆด้วยนะครับผมโอเคเพื่อไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตัวละครที่เราจะใช้นะครับผมก็จะมีตัวของโคจิอันนี้เป็นเงื่อนไขบังคับอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวของอาจารย์โกโจร่าง แอล อาร์ บวกบวกนะครับผม buff The Hornet One นะครับแล้วก็น้องตู้กดน้ำอุราฮาระเอามา buff damage แล้วก็ heal บ้านนะครับผมตัวของเซนคูเพิ่มเงินเพิ่มระยะเพิ่ม damage แล้วก็ตัวของ leader ไอโนโคจินะครับผมเอามาลดลดเงินเพิ่ม damage นะครับโอเคไป ไปดูเลยว่าผมว่า ทีมนี้มันจบไวขนาดไหนนะฮะแล้วเล่นง่ายมากๆเพราะว่าโกโจค่อนข้างที่จะเก่งอัพถูกด้วยนะครับผมไม่ต้องไปสนใจไอชาโดหรอกฮะ <laughs> แต่ก็เป็นการ spoil spoil ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวชาโดนะครับผม ตอนแรกก็คิดว่าแบบเอ้ยช่างมันเถอะไม่รีวิวมาละแต่ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ รีวิวให้มันจบๆไปมันจะได้รีวิวครบทุกตัวในอัปเดตนี้นะครับผมแล้วก็ ชาโดเสร็จจะตามด้วยริวโกะนะผมริวโกะเป็นตัวละครที่ของ craft มันต้องใช้ craft ของ Evo สิขออภัยผมของ Evo มันต้องใช้การ craft หมดเลยผมก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับผมต้องไปลงด่านเพื่อเอาของมา craft มันอีกนะครับโอเคเริ่มมาก็ให้เราวางตัวของโกโจไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นี่นะแล้วเราก็กด ready ไปเลยครับผม จากนั้นก็รอชิวๆฮะ รอมอนมาแต่ผมก็จะรอวางตัวของน้องตู้น้ำนะครับผมไว้ตรงแถวๆนี้ก็ได้ ไม่เกะกะดีครับผม แบบนี้ อ่าวางไม่ติดอีกกำแล้วก็เดี๋ยวรอวางตัวของเซนคูนะครับผมแบบนี้เลยนะแล้วก็รอซื้อเจ้านี่ครับผมราเมงกับตัวของเครื่องขายข้าวตรงนี้นะครับ Market Sheet Classic เนี่ย นี่ครับผม มันคือเครื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ผมผมก็เรียกมันเครื่องขายข้าวเครื่องขายข้าวตลอด นี่ครับผมแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กด auto up ของตัวน้องตู้น้ำไปเลยครับผมอย่างที่บอกไปทุกตัวละครอย่าลืมกดให้อาหาร auto ไว้นะครับแต่ที่จริงอาจารย์โกโจไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอาหารเก้าเก้าเก้าขนาดนี้อ่ะแต่ก็ซื้อๆไปเถอะนะ ไม่ <laughs> ถือว่ากดให้ auto ไปเถอะยังไงน้องตู้น้ำแก น้องตู้น้ำต้องบอกว่าน้องจะเรียกว่าแกก็ไม่ได้น้องน้องตู้น้ำก็อุตส่าห์ให้อาหารขนาดนี้แล้ว ต่อไปนะผมให้วางตัวของเอ่อชื่ออะไรนะอุราฮาระไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณแถวๆนี้ก็ได้นะครับผมแบบนี้อ่ะ แล้วก็กด แล้วก็ยังไม่ต้องกดอะไรนะผม ตอนแรกตอนแรกผมจะจะจะกด buff ผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้ลงตัวของ leader เนาะก็วาง leader ไปเลยครับผมแล้วก็อัพ leader ให้เต็มนะ แบบนี้ครับผม จากนั้นเนี่ยก็มาอัพตัวของเส้นคู่ให้เต็มนะครับ ปืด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 ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมโกโจใช้เงินอัพค่อนข้างที่จะน้อยถึงน้อยมากๆเลยฮะเซตนี้เงินยังไงก็ทันนะผม ไม่ไม่ต้องใช้เซนคูยังได้เลยใช้เป็นไอดอลแทนก็ยังได้แล้วเปลี่ยน ถ้าใครใช้ถ้าใครไม่มีเซนคูกับอุราฮาระก็ใช้เป็นไอดอลกับพีมได้เลยนะครับผม ทันเหมือนกันไวด้วยเหมือนกันนะครับ แบบนี้ทีนี้ผมก็จะอัพโกโจให้ตันนะครับผม ปึ๊บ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 เห็นไหมแค่นี้เองฮะ เงินก็พอแล้วเนี่ย เห็นไหมผมมันอัพถูกถูกมากเลยตัวของโกโจ ปึ๊บแบบนี้ครับผมแล้วเราก็รอนะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะอัพตัวของอุราฮาระให้ตันนะครับ เพื่อที่จะเอา buff damage เนาะแล้วก็ฮิวบ้านด้วย ซึ่งเรื่องบ้านก็ไม่ต้องห่วงครับผมบอสยังไม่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 ทันจะทำอะไรอ่ะบอสก็ตุยก่อนเรียบร้อยแล้ว อ่ะแบบนี้แล้วก็กด auto skill ไปครับผมปื้อแบบนี้ครับผม อ่ะ ทีนี้เราก็รอครับผม อ่ะอย่าลืมนะครับผมลืมไปว่าอย่าลืมซื้อเพิ่มระยะกับตัวของเพิ่ม damage ตรงนี้ด้วยนะครับผมแบบนี้อ่ะซื้อให้หมดเลยยังไงเงินก็เราก็เหลือๆ damage ของโกโจขึ้นมาเกือบเกือบร้อย เอ็ม ละทีนี้ก็ รออย่างเดียวครับผม อ่าไว้ตรงนี้มันจะคุมถึงพอดีผมเจ้าตัวกวางอ่ะในด่านของโทนะในด่านของโกโจสิเนาะมันจะชอบอยู่แถวๆนี้ครับผมเจ้าตัวกวางเนี่ยกับกับตัวของสุคุนะจะชอบ warp อยู่แถวๆเนี้ย เป็นเป็นอะไรไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดมีตัวเพิ่มระยะที่เราใส่เข้ามาได้ก็ใส่ใส่เข้ามาเลยครับผมมันจะได้แบบไม่เปลืองเวลาเนาะ นี่ครับผมถ้าเราเล่นตรงแบบผมเนี่ยแบบใช้ตัวของเซนคูอ่ะมันจะคุมพอดีเลยครับผมแถวๆนี้ประมาณเนี้ย มันจะคุมถึงตรงนี้กับตัวข้างหลังที่บอสชอบออกมาพอดีครับผมประมาณนี้เลยแบบนี้นะ ทีนี้ก็รอเวลาอะไรผมรอตีบอสปรับเป็น strongest เลยก็ได้ครับตรงนี้เนี่ยให้มันตีบอสเนาะ เนี่ยครับผมเห็นไหมครับผมดูดูโกโจตีบอสดูฮะ ปื้อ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 โอ้โห บอส บอกเลยผมบอสไม่ไม่ทันเรียกมโหรากา ถึงแม้จะมีท่านี้ออกมาแต่ว่าก็โดนตีก่อนนะผม อ่ะนี่ฮะเห็นไหมดูดูบอสโดนตีครับผมปื้อปื้อปื้อเรียบร้อยฮะ จบครับผม สามนาทียี่สิบสองวิ แค่นี้เลยครับ ง่ายไหม ด่านของโกโจ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำตัวของโกโจ แอล อาร์ บวกๆมาแล้วก็สามารถหยิบมาใช้ลงด่านนี้ได้เลยนะครับผม อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดไม่มีเซนคูไม่มีอุราฮาระใช้เป็นไอดอลกับพีมแทนได้เลยครับเวลาจะต่างกันประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ วิเพราะว่า เราจะต้องขยับมาเล่นอ่ะถ้าว่าใครที่ไม่มีเซนคูกับตัวเอาผมกดผิด กำลังจะบอกว่าถ้าใครที่ไม่มีเซนคูกับอุราฮาระให้ขยับมาเล่นข้างหลังอีกนิดหนึ่งครับผมเพราะว่าระยะมันจะไม่ถึงข้างหลังเนาะแล้วมันจะตีช้าเพราะไอตัวกวางมันจะบังคับไปอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตลอดเลยเพราะฉะนั้นต้องเล่นข้างหลังหลังหน่อยเพื่อให้ระยะของโกโจมันคุมถึงนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนหลับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม